ความสัมพันธ์นี้ยังคุ้มค่าที่คุณจะรอไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ มาดูซิว่า ยังคุ้มค่าที่จะรอหรือเปล่านะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะ พลังงานของคุณนะคะ ขึ้นมาใบแรก เป็น3ไม้นะ 10 ดาบ จริงๆแล้วเนี่ย คุณน่ะเป็นคนที่ รักใครรักจริงนะคะ เป็นคนยึดมั่นถือมั่นในคำสัญญามากๆ สัญญาอะไรกับใครไว้ ไม่เคยผิดคำพูด ไม่เคยผิดสัญญาเลยค่ะ เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ แต่คุณน่ะก็เป็นคนที่เด็ดขาดนะ ถ้าสมมุติว่าไม่รักสมมุตินะ ว่าคุณไม่รักคนคนนี้แล้วนะคะ กลายเป็นจากความรักอะค่ะ กลายเป็นความเกลียดนะคะ หรือ ต้องการที่จะตัดคนคนนี้ออกไปจากชีวิตอะ คุณเองก็พร้อมนะคะ ที่จะตัดคนคนนี้ได้โดยไม่ลังเลเลย คุณเป็นแบบนี้นะคะ แล้วในณเวลาเนี้ยค่ะ พลังงานของคุณน่ะ ก็เป็นพลังงานที่ มองไม่เห็น โอกาสในความสัมพันธ์ ในณเวลานี้แล้ว มองไม่เห็นอนาคตวันข้างหน้าของความสัมพันธ์นี้แล้วค่ะ คุณรู้สึกว่ามันอาจจะจบ มันอาจจะสิ้นสุดไปแล้ว เพราะทุกอย่างมันดูไม่มีอะไรชัดเจนเลยนะคะ การรอคอยของคุณเนี่ยก็รอแบบไม่มีความหวังอะค่ะ รอไปเรื่อยๆ เพราะอันที่จริงแล้วตัวของคุณเอง ก็ไม่ได้รีบร้อนในความสัมพันธ์นะ เพราะคุณต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคง ต้องการความสัมพันธ์ที่มันเป็นอนาคตของกันและกันน่ะ เหมือนเวลาที่คุณพัฒนาความสัมพันธ์กับใครอะ คุณก็จะมองไปถึงการเป็นครอบครัวนะคะ การมีทุกอย่างร่วมกัน การสร้างอนาคตของครอบครัวน่ะ คุณคิดแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณก็เลยแบบ ไม่อยากที่จะรีบอะ กลัวว่ามันจะพัง ทีนี้การไม่รีบของคุณน่ะ มันก็กลายเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ ตรงที่ว่าอีกคนนึงนะคะก็ค่อนข้างจะไปเรื่อยๆบีมองว่าเป็นแบบนี้นะค่อนข้างที่จะไปเรื่อยๆ ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้เหมือนกับที่คุณนะคะกระทำในความสัมพันธ์ คุณชัดเจน คุณให้สถานะ แต่อีกฝั่งนึงนะคะ ก็เฉยๆ นี่คือสิ่งที่บีเห็นจากพลังงานของคุณนะ มันจึงกลายเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ในทุกๆครั้ง เพราะคุณต้องการความชัดเจน แต่ว่าอีกฝั่งนึงนะคะ ไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้นะคะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนธาตุลมกับธาตุไฟ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขานะ จะ Hierophant สี่ไม้ จะ High Priestess พลังงานของคนเกิดวันจันทร์ พลังงานของคนราศีพฤษภ พลังงานของคนธาตุไฟ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ในพลังงานของเขาน่ะ ก็ดูเป็นพลังงานของคนที่มีความมั่นคงในใจ ในระดับหนึ่งเลยนะคะ เนื่องจากมีไพ่พระขึ้นมา เขาเองเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะมีศีลเสมอกันกับคุณนะ คือชอบอะไรอะค่ะ มีความคล้ายๆกัน ชอบอะไรคล้ายๆกัน แต่เขาอะค่ะจะมีข้อเสียตรงที่ชอบทำตัวมีความลับ นะคะ ชอบทำตัวมีความลับ ชอบละเลยความรู้สึก ชอบทำให้ความสัมพันธ์มันมองไม่เป็นอนาคตของกันและกัน ชอบทำให้คุณนะคะ รู้สึกเหมือนกับว่าไม่มั่นใจไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ เหมือนคุณแสดงความรู้สึกแบบชัดเจน อันที่จริงแล้วอะเขาก็รู้สึกชัดเจนกับคุณนะ ในใจของเขาน่ะ แต่สิ่งที่เขาแสดงออกมามันตรงกันข้ามค่ะ เหมือนคนปากกับใจไม่ตรงกัน เหมือนคนที่เหมือนกับว่าข้างในใจมันรู้สึกนะคะ แต่การกระทำอะมันตรงกันข้ามกันไปทั้งหมดเลย นี่คือเขา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการแสดงออกของเขาอะค่ะ มันจึงไม่ได้เป็นสิ่งที่ออกมาจากใจของเขาจริงๆ คือบางครั้งนะเขาต้องการนะคะ เขาต้องการเขารู้สึกดี เขาสามารถให้ความมั่นคงได้ แต่การแสดงออกนั่นคือการปฏิเสธ นี่คือสิ่งที่ออกมาจากพลังงานของเขานะคะ จะเห็นว่ามันค่อนข้างแตกต่างจากคุณ คุณน่ะคิดยังไง รู้สึกยังไง พูดแบบนั้น ไม่มีการประดิษฐ์คำพูดค่ะ ชอบก็บอกว่าชอบ คิดถึงก็บอกว่าคิดถึง ต้องการชัดเจนก็พูดไปเลยว่าชัดเจน แต่เขาอะจะตรงกันข้ามกับคุณ ในเรื่องของการกระทำนะคะ ส่วนทางกันตรงนี้ แต่ลึกๆอะค่ะ โดยพื้นฐานนะคะ โดยพื้นฐานดวงเราเนี่ย ทั้งคุณและเขามีพลังงานของคนที่มีศีลเสมอกันอยู่นะคะ มาตอบคำถามนะคะว่าความสัมพันธ์นี้ยังคุ้มค่าที่คุณจะรอไหม Temperance The Hermit สี่ถ้วย Strength ห้าไม้ ดูเหมือนว่าคุณทั้งสองคนนะคะ ถ้าถามว่ายังคุ้มค่าที่คุณจะรอไหม ไม่อะค่ะ ไม่คุ้มค่า ทำไมถึงไม่คุ้มค่า เพราะเหมือนตัวของเขาเองอะ เหมือนเขาต้องการความสัมพันธ์ที่เป็นอิสระจากกัน นั่นก็คือการที่ไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ชัดเจน ไม่มั่นคง ถ้าเป็นคนคุยกันก็อยู่แค่สถานะของคนคุย ถ้าเป็นแฟนกันก็อยู่ในสถานะของแฟนกัน แค่นั้น หรือถ้าในตอนนี้ห่างกันไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน ก็คือทุกอย่างก็ปล่อยนิ่งแล้วก็เงียบ จะไม่ได้มีการกลับมาแล้วปรับความเข้าใจกันแล้วกลับมารักกันเหมือนเดิมอะค่ะ แต่มันจะเป็นแค่การกลับมาได้พูดได้คุยการถามสารทุกข์สุขดิบเท่านั้น แต่หน้าไพ่ตรงนี้ไม่ได้เป็นหน้าไพ่ของการพัฒนาความสัมพันธ์ บีจึงบอกไปว่าไม่คุ้มค่านะคะ ที่คุณจะรอ แล้วไพ่ก็ออกมาในลักษณะของไพ่ของคนโสดนะคะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างแยกย้าย ต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเอง ต่างคนต่างเติบโตในมุมของแต่ละคน แล้วดูเหมือนในฝั่งของเขาเนี่ยค่ะ เขาก็ชอบการอยู่คนเดียวอะมากกว่า เขาไม่ชอบที่จะต้องมาเจาะแจ๊ะหรือว่าจะต้องมาจ๊ะจ๋าอะไรแบบนี้นะ คือเขาแบบชอบไปเรื่อยๆในชีวิตอะค่อนข้างรักสันโดษนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจึงไม่คุ้มค่าที่คุณจะรอ แต่ถามว่าแล้วถ้าต้องการรอล่ะ รอได้ไหมอ่ะ ขอเพิ่ม3ใบ ถ้าต้องการรอ รอได้ไหมคะ ถ้าต้องการรอ ก็รอได้ค่ะ แต่รอได้ในลักษณะที่ความสัมพันธ์ก็ไม่ชัดเจนอยู่ดีนะคะ The Sun The Moon 2ใบนี้ออกมาบ่งบอกว่าถ้าต้องการรอจริงๆก็รอได้แหละนะคะ แต่ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ใบสรุปก็ย้ำเลยว่าต่อให้รอยังไงก็ไม่ชัดเจน ต่อให้รอยังไงก็ยังคงได้สถานะแค่นี้ ได้สถานะเดิมที่เคยให้กัน หรืออาจจะน้อยกว่าเดิมนะคะ แต่ไม่ได้มีอนาคตวันข้างหน้าร่วมกัน ถ้าตัวของคุณตั้งใจที่จะเป็นครอบครัว ตั้งใจที่จะมีทุกอย่างร่วมกันเติมเต็มและมั่นคง คนคนนี้ยังไม่ใช่นะคะ คนที่คุณรอคนนี้เขายังไม่ใช่นะ เพราะว่าคนคนนี้เขาไม่ได้มองอนาคตร่วมกันกับคุณ ต่อให้ในใจเขาเองจะมีความรู้สึกชอบนะคะ แต่เขาน่ะ ต้องการเวลาให้กับตัวเองอะมากกว่า เขาชอบอยู่กับตัวเองอะชอบอยู่กับเพื่อนของเขา ชอบอยู่กับสังคมของเขาอะค่ะ เขายังไม่ได้พร้อมที่จะจริงจังนะคะ ถึงการเป็นครอบครัวกับใครเลย ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นคุณหรือว่าใครก็ตามในอนาคตวันข้างหน้า เหมือนเขาต้องการจะอยู่แบบนี้ค่ะ เหมือนเขามีความสุขมีความสบายใจกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ แล้วเขาก็ไม่รู้สึกว่าขาดอะไรนะคะ บีเปิดไพ่ย้ำให้แล้วนะ แล้วไพ่ก็ตอบมาเหมือนกันนะคะว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้คุ้มกับการรอ ต่อให้รอแล้วเขากลับมา ก็เป็นได้แค่เพื่อนกัน นะ ต่อให้รอแล้วกลับมาก็ได้เป็นเพียงแค่คนรู้จักกันเท่านั้นค่ะ คำทำนายมันอาจจะฟังดูแล้วใจร้ายนะคะทุกคน แต่บีก็พยายามเคลียร์ให้แล้วนะ บีก็พยายาม clarify ให้แล้วนะว่าเขาออกมาแบบนี้จริงๆนะคะ ทิศทางของความสัมพันธ์น่ะ มันจะเป็นการเทกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ มันจะเป็นการปรับกันไม่ได้ เข้ากันไม่ได้ ไม่เข้าใจกันนะคะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างเติบโต มันจะไปในทิศทางนี้มากกว่า มาดูจากไพ่ Oracle นิดนึงนะคะ ใต้สำรับเป็นใบนี้นะ คือเนี่ยค่ะ จริงๆ ต่างคนต่างแยกย้าย ต่างคนต่าง มีทิศทางของตัวเองนะคะ ต่างคนต่างมีครอบครัวของตัวเองในอนาคตวันข้างหน้า แต่คุณกับเขาน่ะจะเป็นแค่คนที่ได้กลับมาแล้วพูดแล้วคุยกันนะคะ เพราะไพ่แยกออกมาสองทางแบบนี้นะ ไม่ได้มีการที่จะกลับมาแล้วเป็นความสุขระยะยาวของกันและกัน แต่จะกลับมาแค่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งให้เรายังรู้ว่าเรายังคงมีกันและกันในชีวิต เราไม่ได้หายไปจากกันนะคะ แต่ทุกๆอย่างในความสัมพันธ์นี้น่ะ นี่เป็นไพ่ใต้สำรับนะ ทุกอย่างในความสัมพันธ์นะคะ มันดูเหมือนกับ มันจำเป็นจะต้องไปกันคนละทางจริงๆ เพราะความต้องการนะคะ มันสวนทางกันนะคะ โอเค ประมาณนี้ ขอพี่นางฟ้านิดนึง อ๋อ แล้วอีกกรณีหนึ่ง คือกรณีที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคนของตัวเองอยู่แล้วนะ พอบีเห็นไพ่ฝั่งของเขานะคะ มันมีสี่ไม้เท้าขึ้นมา มันเป็นไปได้มากๆว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ที่มีคนของตัวเองอยู่แล้ว เขาก็เลยไม่สามารถที่จะมาให้อนาคตความมั่นคงกับคุณได้ มันมีกรณีนี้ด้วยนะคะ พอไพ่3ใบสุดท้ายอ่ะ มันก็มีเรื่องของเรา 2-3 คนโผล่ขึ้นมาเนาะ เรายังมีไพ่ของการแต่งงานขึ้นมาด้วย แล้วไพ่ในพลังงานของเขาน่ะ ก็มีสี่ไม้เท้าขึ้นมา ซึ่งเป็นไพ่ของครอบครัว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็อาจจะเป็นประเด็นสำคัญด้วยค่ะ ที่ทำให้การรอคอยในครั้งนี้นะคะ มันไม่คุ้มค่ากับการรอ เพราะเขาไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ เพิ่มไปอีกกรณีหนึ่งนะ บางคนนะคะเป็นเพื่อนกันมานะเนี่ย หรือว่าเพื่อนแนะนำให้รู้จักกันนะคะ หรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักกันก็ได้ค่ะ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยคุณทั้งสองคนนะคะ มีความชอบในกันและกันเยอะมากนะ มีแรงดึงดูดเข้าหากันเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วคนคนนี้น่ะจริงๆแล้วเขามีพลังงานของ คู่ของคุณนะคะ มีค่ะ เขามีพลังงานของความเป็นคู่ของคุณมาแต่ก็เป็นพลังงานของคู่ที่ไม่สามารถที่จะสมหวังกันได้ในท้ายที่สุดนะคะ เป็นคู่ที่ต้องได้มาเจอกัน ได้มารู้สึกดีนะคะ ได้มามีความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างร่วมกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ ความเศร้านะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ ที่มันเกิดขึ้น จำเป็นจะต้องได้มาเจอกันนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการเยียวยาหัวใจนะคะเป็นช่วงเวลาของการอยู่กับเพื่อน อยู่กับครอบครัวนะคะ อยู่กับการงานการเงินค่ะ เพื่อปรับจูนสมดุลจิตใจนะคะ ให้กลับมาเหมือนเดิมนะคะ มาดูวันเกิดวันที่แล้วก็ราศีค่ะ คนที่เกิดวันที่ 18 นะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันที่ 16 คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 21 คนที่เกิดวันที่ 28 คนที่เกิดวันที่ 13 ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีเลข 18 26 54 89 41 และ 35 ค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ